ตามมาเลยตามมาเลยทางนี้เลยให้ฝั่งนี้มา ทางนี้
เป็นหมู่บ้านที่หมู่บ้านเขาเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ว
เอาพวกเรา ออกมาทางนี้เลย มีแขกมาเยี่ยม
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย ว้าว
โอ้โห
เยอะแยะเลยฮะ
นี่ มีกันเป็นหมู่บ้านเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่จะมีหมู่บ้านที่มีชนเผ่ากระทัดรัดแบบนี้ด้วยอ่ะ
โอ้โห นี่เซอร์ไพรส์ใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ชนเผ่าของเราชื่อชนเผ่าฮาฮา พวกเราอยู่กันแบบว่าไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่รบกวนใครนะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้จักด้วย
โอ้ยก็ยังชั่วไว้ชื่นใจหน่อยแม่ เดินมาจนขาล้าขาเปื่อยนี่ถ้าเกิดแม่ในมาไม่สั่งพักนะโอ้ไอ้ฉวนออง เองไงได้แบกฉันแน่ๆ
นี่มองฉาย ผีเจาะปากมึงมาพูดหรือไงวะฮะ
เอา
มึงหยุดพูดสัก 2-3 นาทีจะเป็นอะไรไหม
โอ้โหเฮ้ยนี่ฉันจะบอกให้นะเนี่ยถ้าโลกนี้ขาดฉันไปสักคนนะมันก็จะเหงาหงอยสร้อยเศร้าแล้วก็เฉาตายนะเว้ย
ข้าว่าเอ็งหุบปากไปเลยดีกว่าวะไอ้หมองฉาย ข้าชอบแบบเงียบๆว่ะ เพราะถ้าเอ็งเป็นข้าเนี่ย เอ็งอาจจะหูล้าหรือหูดับไปเลยก็ได้
โอ้โหไอ้นี่ก็พูดเกินไป
ฉันว่านะ พวกมันต้องมุ่งหน้าไปทางนั้นแน่นอน
แน่ใจนะว่าตามถูกทิศถูกทาง ไม่งั้นน่ะเราก็ตามมาเสียเวลาเปล่าๆ
หัวหน้าอย่างฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้กับลูกน้องอย่างแกฟัง
โอ้ย เฮ้ยนี่ไอ้เล่ละ พักหลังมานี้รู้สึกว่าเองยอมง่ายๆกับไม่เนมานะ ไร้ตัวตนไปหรือเปล่าว่าเองอะฮะ
มึงคงจะยังไม่เคยได้ยิน ทำดีต่อกันเพื่อที่จะรอวันจากไง
อ๋อ ไอ้นี่ก็นั่งเฝ้ากองไฟหน้าไหม้หมดแล้วมึงอ่ะ
กูว่ากูนั่งผิดที่ว่ะ
พูดไปหัวเราะไปสมกับชื่อชนเผ่าฮาฮาเลยนะครับ
โรสนึกออกแล้วค่ะ อีเวนต์นี้น่าสนใจมาก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทีมสารคดีของพวกเราจะขอถ่ายทำชนเผ่าของพวกคุณพร้อมสัมภาษณ์ความเป็นอยู่ทั่วๆไปได้ไหมคะ
เฮ้ย เข้าท่านะคุณ
พวกเรายังให้คำตอบไม่ได้หรอก เพราะพวกเราต้องประชุมหมู่บ้านก่อน
เอางี้เดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวผมลอง คืออย่างนี้นะ คือพวกเราเดินทางกันมาไกลนะยังไงก็ช่วยพิจารณาหน่อยแล้วกันนะ นะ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 ได้โปรดนะ
ครับ พวกเราอยากจะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจของหมู่บ้านของพวกคุณแล้วก็ชนเผ่าฮาฮาเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับชาวโลกได้รับรู้ครับ
นะ
นะครับ
นะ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 เอางี้เอางี้ พวกเรา หัวเราะฮาฮาหน่อยลูกฮาแบบเขาหัวเราะเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
คือว่านะ ความจริงความอยู่รอดของพวกเราอาจต้องอาศัยโลกภายนอกให้รับรู้เพื่อให้พวกเขาได้เห็นไง
ข้าว่าอาจจะเป็นเรื่องดีนะ ที่ชนเผ่าเราจะบอกให้ใครๆเขารับรู้ ว่าเราอยู่ที่นี่
เฮ้ยแต่อาจจะเป็นอันตรายจากเผ่ากะแลงก็ได้นะพวกเอง ถ้าหัวหน้าชนเผ่ากะแลงญาติออกรับรู้เรื่องนี้ เผ่าเราอาจตกอยู่ในอันตรายได้
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ไหมพรุ่งนี้เช้าเราค่อยคุยกันใหม่จะดีกว่าไหม
เชื่อข้าเว้ย พวกเขาอ่ะจะนำภาพหมู่บ้านเราไปเผยแผ่ให้ชาวโลกได้รู้จักนะเว้ย
จริงเหรอ
อ่ะลองคิดดูดิหมู่บ้านของเราอ่ะโดดเดี่ยวเดียวดายมาตั้งนานแล้วอ่ะนี่แกคิดดูนะไอ้ฮาโย ถ้าเกิดชาวโลกได้รู้จักหมู่บ้านเรานะ เราจะรอดตายจากความอดอยากนะเว้ย <laughs> ลองคิดดู
ฮานะว่าไงก็ว่างั้นแหละ
อ่ะเอางั้นนะ
เอาเลย
<laughs>
เอาไงเอากัน
โอเค พวกคุณ พวกเราพร้อมแล้วที่จะให้พวกคุณถ่าย
จริงเหรอคะ ดีมากๆเลยค่ะ รับรองว่าสารคดีของพวกเราเนี่ยจะเผยแพร่เรื่องราวชนเผ่าฮาฮาของพวกคุณไปสู่สายตาชาวโลกอย่างละเอียดเลยค่ะ
คุณโรสครับกล้อง set up เรียบร้อยพร้อมถ่ายทำครับ
ดีมากค่ะ
ส่วนทั้งเสียงเนี่ยก็พร้อมเหมือนกันครับรับรองว่าเสียงดังฟังชัดแน่นอนครับ
อ้าวแต่ดีเลยถ้าอย่างนั้นทุกคนฟังทางนี้ เอ้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย
อยู่นี่
รอเลย นี่ในการถ่ายทำสารคดีวันนี้นะครับดร.สุนีนี่จะเป็นพิธีกรนำเสนอรายการ เชื่อได้ว่าและมั่นใจได้ว่า ชนเผ่าฮาฮาของพวกคุณจะต้องดังอย่างแน่นอน
อะไรของคุณนักหนาเนี่ยฮะเวลาพูดถึงฉันนี่ทำไมมันต้องมาเวอร์วังอลังการอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ย
แหม คุณสุนีคนสวยเหลือดีกว่าขาดนะจ๊ะคุณปูน
คุณพูดอะไรญาติคุณอยู่การรถไฟหรือไงฮะ ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะเอาให้
คุณโรสครับตอนนี้แสงกำลังสวยแล้วครับถ้าเราเริ่มถ่ายทำตอนนี้ภาพจะออกมาสวยมาก
ดีค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เดี๋ยวก่อนผมขอสามคนนี้ตรงนี้นะครับ
เอาตอนยังไง
ตั้งเสียงเชิญครับทุกคนพร้อม คุณครับคุณ
จะถ่ายแล้ว
ครับโอเค
พร้อมนะคะ
3 2 1
ความรกชัดในป่าใหญ่ใกล้ปราสาทเมืองสิงห์นะคะมีชีวิตเล็กๆค่ะได้เติบโตแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นที่นี่ชนเผ่ากลุ่มหนึ่งนะคะเป็นชนเผ่าเล็กๆที่ชื่อว่าชนเผ่าฮาฮานะคะปรากฏขึ้นค่ะ ทุกๆครั้งก่อนบทสนทนานะคะเขาจะมีเสียงหัวเราะนะคะซึ่งนำมาซึ่งความสุขหรือว่ารอยยิ้มให้กับทุกคนที่เข้ามาพูดคุยและติดต่อกับพวกเขาชีวิตของพวกเขากำลังจะถูกปรากฏต่อสายตาทุกท่านณบัดนี้ค่ะ